เปิดตลาดกระบะดีไซน์ล้ำ jac Hunter ราคาต่ำแค่เพียง สี่แสนหกหมื่นสามพัน บาท ตลาดรถกระบะในจีนเริ่มมีความคึกคักมากขึ้นเรื่อยๆ เนื่องจาก segment นี้เริ่มมีอัตราการเติบโตเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ถึงแม้อัตราการเติบโตจะออกแนวทางกระดึบกระดึบกันไปก็ตาม แต่เชื่อว่าถ้าหลายค่ายร่วมใจกันแนะนำรถกระบะอย่างต่อเนื่องในตลาดจีน มันก็อาจกลายเป็น segment ใหม่ที่น่าสนใจมากขึ้นในเมืองจีน ล่าสุด jac ผู้ผลิตรถยนต์ท้องถิ่นประเทศจีน เปิดตัวและราคาจำหน่าย jac Hunter รถกระบะคอมแพคไซส์ยักษ์ มีดีไซน์ล้ำแหวกตา มีด้านหน้าที่ได้รับอิทธิพลมาจากรถยนต์ฝั่งตะวันตก jac Hunter น่าจะมีความสำคัญสูงมาก เพราะยอดขายรถยนต์แบรนด์ jac ในปี สองพันยี่สิบ ทำได้แค่เพียง แปดหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า คัน อันเป็นผลพวงมาจากโรคโควิด สิบเก้า ที่ส่งผลกระทบต่อยอดขายโดยรวม แล้วอีกอย่างยอดขายรถแบรนด์ jac กำลังอยู่ในช่วงขาลง เพราะแต่ก่อนพวกเขาเคยขายได้ถึง สามแสน กว่าคันมาแล้ว jac Hunter เปิดราคารุ่นล่างสุดต่ำมากแค่เพียง หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันแปดร้อย หยวน หรือ สี่แสนหกหมื่นสามพัน บาท ท็อปสุด หนึ่งแสนหกหมื่นสี่พันแปดร้อย หยวน หรือ เจ็ดแสนหกหมื่นสี่พัน บาท เห็นราคานี้ก็ถือว่าถูกมากพอสมควร ถ้าเทียบเป็นเงินไทยนะครับ อย่าลืมว่า jac Hunter ถือเป็น Top of the Line ของแบรนด์นี้กันเลยทีเดียว จุดขายตัวรถก็คือ ดีไซน์ภายนอกได้รับอิทธิพลมาจากรถฝั่งตะวันตก ไม่ว่าจะเป็นการดีไซน์ไฟหน้าที่เป็นแนวสองชั้น ดีไซน์กระจังหน้าที่ชวนให้นึกถึงรถกระบะที่จำหน่ายในอเมริกา เส้นสายสัดส่วนตัวรถไปจดท้ายชวนให้นึกถึง Volkswagen Amarok อยู่บ้าง มีส่วนหนึ่งที่ชื่นชอบเรื่องดีไซน์ก็คือไฟท้ายที่ดูเรียบๆเรื่อยๆ แต่ก็มี detail ที่ทำให้ดูล้ำสมัย สิ่งที่ดูแตกต่างจากรถกระบะที่จำหน่ายในเมืองไทยก็คือ การออกแบบด้านหน้าให้มีพื้นที่กระจังหน้าใหญ่มาก แต่ลดขนาดกันชนหน้าให้เล็กกระจิ๋วหลิว ทำให้ตัวรถดูถึกแน่นหนาใหญ่พอสมควร มันไม่ได้มาแนวสวยเฉี่ยวอย่างที่คนไทยชอบ แต่คิดว่าความใหญ่โตและความดูถึกบึกบึนของมัน อาจทำให้คนไทยบางกลุ่มชอบมันก็เป็นไปได้ jac Hunter มีให้เลือก สอง ขนาดตัวถัง ได้แก่ ขนาดมาตรฐาน ความยาว ห้าพันสามร้อยสามสิบ มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ สามพันหนึ่งร้อยสิบ มิลลิเมตร รุ่นฐานล้อยาว สามพันสี่ร้อย มิลลิเมตร จะมีความยาวตัวถังถึง ห้าพันหกร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ตัวรถกว้างสะใจมากๆ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร กลยุทธ์การขยายขนาดตัวถังรถให้แทรกกลางระหว่างรถกระบะหนึ่งตันในไทย และรถกระบะ full size ในอเมริกา แต่จำหน่ายในราคาที่ถูกกว่าขนาดตัวถัง ถือเป็นสูตรสำเร็จที่ค่ายรถจีนภาคหลังชอบทำกันนะครับ ที่ประสบความสำเร็จล่าสุดเลยก็คือ Great Wall Poer นั่นเอง ดีไซน์ภายในห้องโดยสารก็เป็นสูตรสำเร็จเช่นเดียวกับ Great Wall Poer ก็คือพยายามออกแบบภายในให้ดูเป็นรถ เอส ยู วี ระดับสูง มีเส้นสายที่ดูอนุรักษ์นิยม แต่ใส่ใจกับการใส่เส้นโครเมียมที่ทำให้ดูแววๆวับๆ ดูมีความแน่นหนาคล้ายกับ พี พี วี ของบ้านเรา การจัดวางอุปกรณ์ที่ดูหรูหราและมีวัสดุบุนุ่มหลายจุด แต่เมื่อซูมกันดูถึงลึกๆข้างในบางจุด เกรดพลาสติกของมันจัดว่าอยู่ในระดับเดียวกับรถบ้านนี่แหละ สเปคภายในห้องโดยสารเบื้องต้นจะมาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้า ปุ่มกดหลังคาซันรูฟ เบาะนั่งปรับไฟฟ้า หน้าจอมาตรวัดผู้ขับขี่ ที เอฟ ที เต็มจอ หน้าจอสัมผัสขนาด สิบจุดสี่ นิ้ว รองรับการแสดงจอภาพรอบทิศทาง สามร้อยหกสิบ องศา jac Hunter ติดตั้งเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตร เทอร์โบ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า แรงบิด สามร้อยหกสิบ นิวตันเมตร เครื่องยนต์แบบที่สอง ดีเซล สองจุดห้า ลิตร วี เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุด สามร้อยหกสิบ นิวตันเมตร และเครื่องยนต์เบนซินที่นำมาจากมิตซูบิชิ ขนาด สองจุดสี่ ลิตร ให้กำลัง สองร้อยเจ็ด แรงม้า และแรงบิดสูงสุด สามร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร สำหรับสเปครุ่นท็อปนั้นก็จัดมาให้พอประมาณนะฮะ ได้แก่ เบาะนั่งคนขับปรับไฟฟ้า หก ทิศทาง เบาะนั่งหน้าปรับไฟฟ้าได้ สี่ ทิศทาง ถุงลมนิรภัย สี่ ใบ Cruise Control แอร์ ออโต้ ติดตั้งแอร์ตอนหลัง ติดตั้งกล้องมองภาพ สามร้อยหกสิบ องศา ระบบตรวจวัดแรงดันลมยาง ระบบช่วยขึ้นลงทางลาดชัน แต่น่าเสียดายว่ารถใหญ่โตขนาดนี้ แต่ไร้ระบบล้ำๆอัจฉริยะ เช่น ระบบช่วยเบรกฉุกเฉินด้านหน้าอัตโนมัติ หรือระบบเตือนทั้งหลายก็ไม่มี แปลกใจมากๆเลยนะครับ แต่ว่าก็เชยๆด้วยราคาจำหน่ายที่ถูกเอามามากเลยพอสมควรในจีน หากใครชื่นชอบข่าวสไตล์นี้โปรด Subscribe ช่อง Kitsguy ขอบพระคุณอย่างสูงครับ